สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในรายการ Talk About Kids รายการที่จะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กวัย Kids ค่ะ และตอนนี้พี่ออนก็อยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาหรือท้องฟ้าจำลองกรุงเทพค่ะ และทุกวันจันทร์อย่างนี้นะคะพี่ออนก็จะพาน้องๆมาเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อต่อยอดการเรียนรู้นอกสถานที่ในเรื่องที่พวกเขาอยากรู้กันค่ะ และวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องโลกและดวงดาวกันค่ะ และก่อนที่เราจะปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า น้องๆ ตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลมณีรัตน์จะมีการเตรียมตัวมาอย่างไรกันบ้างใน Kids on Site
สนับสนุนโดย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า 180 มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
เด็กๆคะวันนี้คุณครูมีกิจกรรมที่สนุกสนุกจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษาค่ะเด็กๆอยากไปที่ไหนกันดีคะเอาน้องอิงก่อนดีกว่าน้องอิงจะไปไหนอะคะ
ทะเลค่ะ
เฮ้ยทำไมถึงอยากไปทะเลอะคะ
เพราะว่าอยากเล่นน้ำค่ะ
โอ้อยากเล่นน้ำนี่เหรอคะอ้าวแล้วน้องพิมพ์นะคะน้องพิมพ์อยากไปไหนอะคะ
อยากไป
บ้านอากงอาม่าค่ะ
เหรอคะทำไมอยากไปเที่ยวบ้านอากงอาม่าล่ะคะ
ได้เล่นกับอากงกับอาแปะ
เอาอยากได้เล่นกับอากงกับอาแปะเหรอคะน้องอาร์มนะคะลูกน้องอาร์มอยากไปไหนอะคะ
สวนสัตว์ครับ
เหรอครับอยากไปสวนสัตว์ไปทำอะไรที่สวนสัตว์อะลูก ชอบสัตว์อะไรมากที่สุดเนี่ยสงสัยจะชอบดูสัตว์แน่ๆเลยชอบสัตว์อะไรครับ
โลมา
ชอบโลมาด้วยเหรอครับ เอ๊ะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะที่สวนสัตว์หรือที่ทัศนศึกษาที่อื่นเนี่ยมีที่ให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เยอะแยะเลย และที่บ้านน้องอิงอยากไปไหนนะเมื่อกี้บอกทะเลในทะเลถ้ากลางคืนเนี่ยมีอะไรคะที่ทะเลอะลูกเคยเห็นอะไรที่ทะเลตอนกลางคืนบ้างนะ
ปลาฉลาม
ปลาฉลามแล้วดึกๆบนข้างบนมีอะไรอีกอะลูก
ดวงดาว
มีดวงดาวด้วยอยากเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับดวงดาวไหมรู้จักดาวอะไรบ้างอะคะ
ดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวเนปจูนดาวยูเรนัส
หรอ เหรอคะน้องพิมพ์เคยไหมคะรู้จักดาวไหมลูก ที่ไหนหนูเคยเห็นดาวที่ไหนอะคะ ใครเห็นดาวที่ไหนบ้างคะ
น้องฟ้าค่ะ
ท้องฟ้าตอนไหนอะลูก
ตอนกลางคืนค่ะ
เหรอคะรู้จักดาวอะไรบ้างอะคะ
ดาวลูกไก่ดาวจระเข้ดาวช้างเผือก ดาวยูเรนัส ดาวเสาร์
เหรอคะอูเก่งจังเลยนะคะแล้วน้องอาร์มนะครับน้องอาร์มรู้จักดาวไหมครับ
ดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวพุธดาวพฤหัส ดาวลูกไก่ดาวจระเข้
เหรอครับแล้วเคยเห็นที่ไหนลูกเห็นดาวที่ไหนอะครับ
บนฟ้าครับ
บนฟ้าที่ไหนอะบนฟ้ากว้างกว้างที่โรงเรียนเคยเห็นไหมครับที่โรงเรียน เออเคยเห็นหรือเปล่าเอ่ย
ไม่เคย
ไม่เคย เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าตอนเขาไม่ใช่ตอนกลางคืน
เพราะไม่ใช่ตอนกลางคืนใช่เลยค่ะ
เพราะว่ากลับไปก่อนจากกลางคืน
เหรอคะเก่งจริงๆเลยอ้าวเดี๋ยวนี้ครูตุ๊กนะคะจะลองดูซิว่าเด็กๆเนี่ยรู้จักดาวจริงหรือเปล่าเดี๋ยวจะให้น้องอาร์มก่อนดีกว่าน้องอาร์มมาวาดรูปดาวก่อนดีกว่านะคะ ลองดูดาวของน้องอาร์มเป็นแบบไหนนะ เอาเลยน้องคิดซิเอาดาวอะไรเอ่ย ดาวอะไรอะลูก
เสาร์ครับ
ดาวเสาร์เอ๊ะใช่ไหมคะเด็ก
ว่าดาว
น้องอิงเคยเห็นไหมคะว่าดาวเสาร์เป็นแบบไหน เคยเห็นเหรอคะขอบคุณนะคะ ตบมือให้พี่อาร์มหน่อยสิคะ เก่งคราวนี้น้องพิมพ์อยากวาดดาวอะไรเอ่ย
โลก
น้องพิมพ์วาดก่อนวาดก่อน น้องพิมพ์วาดอะไรอะคะ
โลก
โลกเหรอคะอุ้ยเด็กๆลองดูสิโลกที่เราอยู่นะเนี่ยเก่งจังเลยตบมือให้น้องพิมพ์หน่อยค่ะเก่งมากเลยน้องอิงนะคะเอาละคนสวยเด้อวาดสิคะวาด อะไรอะคะ
ดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสค่ะโอ้นี่เป็นดาวพฤหัสใช่ไหมคะตบมือให้น้องอิงหน่อยสิคะเก่งมากเลย เด็กๆคะถ้าคุณตุ๊กจะพาเด็กๆไปดูดาวอะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับดาวเนี่ยอยากไปไหมคะ
อยาก
อยากไปนะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลองนะคะเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับดาวและหลากหลายว่ามีดาวอะไรบ้างแต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ย คิดว่าน้องอาร์มคิดว่าน้องอาร์มอยากเอาอะไรไปดีคะนำอุปกรณ์อะไรไปดีลูก
สมุดโน้ตครับ
สมุดโน้ตเหรอคะแล้วน้องพิมพ์ล่ะคะ
กล้องถ่ายรูปค่ะ
กล้องถ่ายรูปเหรอคะน้องอิงล่ะคะ
กล้องวิดีโอค่ะ
โอ้กล้องวิดีโอด้วยเหรอคะแบกไหวไหมคะลูกไหวเหรอคะเป็นขนาดไหนอะกล้องวิดีโอของน้องอิงอะคะ
ขนาดกัน
ขนาดไหนดีทำมือสิลูกขนาดไหน
กล้องแรงของเรา
ใหญ่
แบบที่เอาไปในวันพุธแต่ว่ามัน
มันก็เป็นกล้อง
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นวิดีโอได้
โอ๊ย
เป็นก็เล็กๆเปลี่ยนเป็นวิดีโอได้ใช่ไหมคะก่อนที่เด็กๆจะไปนะคะคุณครูจะมีกระเป๋าแจกให้เด็กๆคนละ1ใบกระเป๋านี้เอาไว้ใส่อุปกรณ์ที่เด็กๆอยากเตรียมไปสำรวจนะคะ เดี๋ยวขอให้น้องอาร์มมารับก่อนละกันน้องอาร์มก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ น้องพิมพ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องอิงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเด็กๆนะคะเวลาเราใส่ของเนี่ยเด็กๆลองสะพายสิคะเอาลองสะพายหลังไหมคะ วันนี้เด็กๆนะคะเด็กๆไปเตรียมตัวนะคะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยใส่ในกระเป๋าแล้วเราไปเจอกันที่ท้องฟ้าจำลองนะคะ
เย้ เคยครับ ที่บ้านที่ทะเลที่เขาใหญ่ครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ดาวจระเข้ดาวลูกไก่ดาวพุธดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวพฤหัสครับ ดาวเสาร์จะเป็นวงกลมมีวงแหวนครับ ดาวพุธจะเป็น ดาววงกลมใกล้ๆพระอาทิตย์ดวงเล็กๆ คิดว่าโลกเป็นดวงดาว มีดวงอาทิตย์มีน้ำมีก้อนเมฆครับ เคยค่ะ ที่ดาวฟ้าจำลองค่ะ ดาวเสาร์ ดาวพุธดาวพฤหัสดาวเนปจูน มนุษย์ต่างดาว เพราะมันกลมเหมือนดวงดาว เคยค่ะ เคยที่ท้องฟ้าจำลอง ดาวลูกไก่ดาวจระเข้ ดาวช้างเผือกดาวพุธ โลกเราก็เป็นดวงดาวชนิดหนึ่งครับที่เราเรียกว่าโลกค่ะ
สนับสนุนโดย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า 180 มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะน้องๆทั้ง3คนค่ะจากโรงเรียนอนุบาลมณีรัตน์ก็พร้อมแล้วแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องๆกันก่อนดีกว่าว่าชื่ออะไรกันบ้างคนแรกชื่ออะไรคะ
หนูชื่อพิมพ์ค่ะ
หนูชื่อพิมพ์ค่ะคนต่อไปค่ะ
หนูชื่ออิงค่ะ
ชื่อน้องอิงค่ะแล้วก็คนสุดท้าย
ผมชื่ออามครับ
ตอนนี้ค่ะทั้งน้องพิมพ์น้องอิงแล้วก็น้องอามนะคะพร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันคะ
โลกและดวงดาวค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยนะคะในเรื่องของโลกและดวงดาวนั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะคะว่าโลกและก็ดวงดาวค่ะมีความสำคัญต่อชีวิตของเราอย่างไรและก็รวมไปถึงนะคะดวงดาวมีลักษณะหรือรูปร่างเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยอีกที่
พร้อมแล้วค่ะ
ตอนนี้น้องๆพร้อมแล้วค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวพี่ออนต้องขอดูกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยน้องๆเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะเก็บสะสมความรู้เตรียมอะไรมากันบ้างนะคะขอดูกระเป๋ากันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวดูของน้องพิมพ์ก่อนนะคะ อยู่ไหนเอ่ยนี่เดี๋ยวมาดูกันก่อนดีกว่าว่าน้องพิมพ์เตรียมอะไรมาบ้างโอ้กระเป๋าใบเบอเริ่มเลยค่ะ แล้วก็ด้านในนี้มีสมุดด้วยนะคะ มาดูคนต่อไปกันบ้างน้องอิงเตรียมอะไรมาคะด้านหน้าเลยค่ะนี่กล้องถ่ายรูปนะคะในกระเป๋ามีอะไรอีกเอ่ยโอ้มีสมุดด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูของน้องอาร์มกันบ้างดีกว่าค่ะสุภาพบุรุษคนเดียวของเราในวันนี้ นี่เลยนะคะอุปกรณ์ แล้วก็มีสมุดจดด้วยเหมือนกันค่ะ และก็วันนี้นะคะน้องๆเนี่ยเตรียมอุปกรณ์มาเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นสมุดจดนะคะ มีกล่องสีและก็รวมไปถึงกล้องถ่ายรูปด้วยนั่นเองค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะกับอุปกรณ์ที่สำคัญในวันนี้กับการต่อยอดความฉลาดรอบด้านในครั้งนี้ค่ะ นี่เลยนะคะโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลาขนาดใหม่ 180 มิลลิลิตรค่ะ ดื่มทุกวัน
ฉลาด สดใส แข็งแรง เย้
และก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองในด้านในนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำวิทยากรกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ทางด้านนี้นะคะกับพี่ดานั่นเองค่ะ และก็อีกหนึ่งท่านนะคะ กับผู้ช่วยนักสำรวจในครั้งนี้ค่ะ คุณครูตุ๊กนั่นเอง เด็กๆ สวัสดีวิทยากรแล้วก็คุณครูแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอาล่ะตอนนี้นะคะพี่ดาของเราก็พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆชมบรรยากาศด้านในด้านในมีอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตเกริ่นกัน สักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ในส่วนของด้านในอาคารท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะคะก็จะมีในส่วนแบ่งเป็นส่วนใหญ่ๆ2ส่วนคือในส่วนของห้องฉายดาวนะคะ
ค่ะ
ที่จัดการแสดงทางท้องฟ้าจำลองนะคะซึ่งจะจัดเป็นรอบๆรอบละประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็ยังมีในส่วนของนิทรรศการที่เกี่ยวกับดาราศาสตร์ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบสุริยะเรื่องของกลุ่มดาวจักรราศีเรื่องของการสำรวจอวกาศค่ะ
โอ้น่าสนใจทั้งนั้นเลยเด็กๆอยากเข้าไปหรือยังคะ
อยากแล้ว
อยากแล้วนะคะ เดี๋ยวถามคุณครูสักนิดนึงค่ะว่าปกติเนี่ยเด็กๆได้มาเที่ยวที่นี่กันบ้างไหมเอ่ย
ก็จะมีบางครั้งถ้าเรียนผ่านโครงงานหรือโปรเจกต์ของโรงเรียนนะคะก็จะมีเด็กๆมาเยี่ยมชมคือมาศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับดวงดาวต่างๆแล้วบางครั้งก็มีท่านผู้ปกครองนะคะบางท่านก็คือสนใจแล้วพาเด็กมาเที่ยวที่นี่นะคะ
ค่ะ วันนี้คุณครูก็เลยพามาด้วยเลยเอาล่ะเมื่อกี้เด็กๆบอกพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย
ค่ะ
เด็กๆเดินเข้ามาเลยค่ะมาเลย
หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะคะเราก็จะพบกับ ในส่วนของดาราศาสตร์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งท่านมีพระปรีชาสามารถในด้านดาราศาสตร์มากๆเลยนะคะแล้วก็ยังเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เด็กๆสวัสดีหรือยังคะสวัสดีค่ะทำความเคารพค่ะ
เด็กๆทำความเคารพนิดนึงค่ะ
เอาล่ะต่อจากนี้ใครจะเก็บภาพก็เชิญได้เลย
เก็บไม่ได้
เชิญต่อเลยค่ะพี่ดาค่ะ
หลังจากนี้นะคะหลังจากส่วนหน้าตรงนี้เข้าไปแล้ว